ไม่เป็นไร ผิดเป็นครู ไม่ได้เป็นล่าม
เฮ้ย
กดแต่
มือไปโดนเหรอ เปล่า อ๋อตกใจ
ก็บีบไง
กดแต่ตอนเข้ามุมด้วย ตอนนี้เรา หลงมาที่ป่าช้า <laughs> ป่าช้ารถ เออ
เฮ้ย
นั่นแหละกว่าแล้ว
มันก็ไม่ใช่วันเว เขาก็มาได้
มันไม่ใช่วันเวหรอกมันไปได้แต่แค่มันขับไว
นี่ไงเขาเลย
นี่ไงรถเล็กมาได้
มันรถใหญ่เปล่า เออเออได้อ้าวเขาไม่รับบัตรเหรอ
เอา
อะไรอ่ะ
เขาคงมีป้ายเฮ้ย
ทำไมไม่ให้ไปวะนะ
ไม่มีที่รับบัตร
เข้าไม่ได้ชิบหายละ
แดงกว่าอีก
ไม่ได้
อ้าว
ก็แดงนี่ไง
ยังไงอ่ะมันไม่มีช่องเข้าเลย
เปิดไฟฉุกเฉินพี่
เปิดไฟถอยทำไมเขามีบัตร เราห้ามเข้าช่องที่มีรอยปะ ที่พื้นสีเหลือง
ไม่เป็นไรเข้าช่องผิดหรือเข้าช่องใหม่เว้ย
ไหนวะปะ ไหนปะสีเหลืองวะดู
เดิน
มันมีหูเหมือนหูคน
เหมือนกันอ่ะ
ไม่ใช่มันจะเป็นที่พื้นอะแบบ
อ๋อเหรอ
เป็น
เหมือนหูคนอยู่หั่นน่ะ
ดูซ้ายมือที่พี่ที่เราจะต้องเอาบัตรเรา แอบซ้ายไป
อ่า
เจ้าอย่างเจ้าอย่าง
ไกลเชียว หาก่อนนะเดี๋ยวดับอีก
เออแน่นอนเดี๋ยวสตาร์ทใหม่
จะดับอีก
คนเอเชียมือสั้นครับ ได้ละบัตรไป ฝนมาแล้ว ช่วงนี้ตก 100% ของพื้นที่เจอฝนอีกแล้ว
ออกนอกเลนหรือเปล่า บอกเห็นปะที่มันมีเหลืองเหลืองเป็น อ๋อ เออจะเป็นนู่นเหลืองนู่นเหลืองฟ้าเหลือง เหลืองแบบเหลืองหมดเลยไม่มีฟ้า มันจะไม่มีตู้ให้รับบัตร อ๋อข้างล่างเขียนป้าย ฝรั่งเศส
What?
12อ๋อนี่12 ยูโรนี่ไง
อ๋อ 10 cent
เนาะ10 เซน
มีเซนพี่มีเซน
อันนี้
เซน อยู่ในกระเป๋าแม่มีเหรียญก็
หนึ่ง
มีเหรียญอยู่
ต้องอีก12
เอาเหรียญมา
12 ขีด
I need that €2. Oh, I'm sorry. Okay, good. Thank you.
ตัวนี้ใช่ไหม20
Do you have receipt? Please. เดี๋ยวเผื่อมีปัญหา พี่จะถ่ายทุกอันเลย Thank you.
อ๋อขอบินด้วย เดี๋ยวมีปัญหาข้างหน้าอีก
เดี๋ยวนะ
ดูอารมณ์มันดีมาก
เจอคนอารมณ์ดี
เออเริ่มดี
แม่คือเหรียญค่ะ อยู่แล้วจะเก็บ
ได้ไหม
รับ อีก
ปิดไว้แอบเข้าไปอย่างน้อยเนี่ย
เป็นจุดที่สอง
โอ๊ยกลัวจ้ะ
บัวจ๊ะ
เดี๋ยวรถ
กลัวมันทิ่มจ้ะ
ไปทิ่มอีกยุ่งอีกเอา
เอาชัวร์ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวมาโอก
จุดที่สอง
มาโอกมาอาก
การขับรถเข้าช่องทางด่วนเพื่อ จะจ่ายเงินนะครับเราอย่าเข้าช่องผิดนะครับ เมื่อกี้เราเข้าช่องที่มีเส้นประสีเหลืองอยู่บนพื้นนะครับ ปรากฏว่าเขาไม่ให้เข้านะครับ เราต้องเปลี่ยนช่องเข้าช่องใหม่ นะครับเปิดไฟฉุกเฉินออกมานะครับเป็นความรู้ใหม่นะครับเดี๋ยวเรารับบัตรเสร็จแล้วไปข้างหน้าเราก็จะไปเอาบัตรไปยื่นแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ออกไปอีกช่องเป็นช่วงๆไปนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมา2จุดแล้วครับ ก็เป็นการผจญภัยบนท้องถนนหลวงที่เมืองอิตาลีนะครับ <laughs> น้องเตอร์เข้าไปดูหน่อย ต้องไปเช็คด้วย เป็นดีเซล 2 ยูโรกว่า เรามาเช็คที่หัวจ่ายนะครับเพื่อจะดูราคา น้ำมันนะครับ ที่นี่ บริการ น้ำมันนะครับ อยู่ระหว่างทาง เราเติมน้ำมันที่นี่60 ยูโรนะครับเพื่อจะเดินทางต่อ มีรถบ้านมีจักรยานติดพ่วงมาด้วย รถบ้านเยอะมากตอนนี้เราใกล้เขตอุทยานไปแล้ว
อย่างแล้ว ก็ว่าทำไมมันแคบแคบ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวน้องหักให้หยิบ
เขาใช้รถเก๋งเป็นตัวลาก
เมื่อไหร่ก็ได้
วางวางปากปาก
เราใช้รถเก๋งลากเลย
สีน้ำเงิน
เยี่ยมมาก
กล้าด้วยเกิดด้วย
ล้วนแต่เป็นรถบ้านทั้งนั้น ใช้รถแวนรถเก๋งลาก
มอเตอร์ไซค์ข้างหลังที่
เราเห็นภูเขาตะงานอยู่ข้างหน้า ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่เขตอากาศ หนาวเย็นละ ครับ เห็นหมอก เห็นภูเขา เห็นบ้านผู้คน
มีมนุษย์
จ่ายตัง ค่าผ่านทางจุดที่2
ใช้บัตรไหมอันนี้จะใช้แคช
คงจะออกจากทางด่วนละ
มีบัตรกด น่าจะประมาณ
ใช้อะไรปิ๊ก credit card เหรอ ถึงไหมเอื้อมถึงไหมนะ มันบอกตรงไหนอะราคา
Enter ticket
เออเป๊ะ
17.3มีปะล่ะ
17.3 ยูโร จอดรถ ถ่ายรูปทะเลสาบที่นี่ค่าจอด 4 ยูโร เป็นเมืองมรดกโลกที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
ตรงไหนอะ
ถึงแล้วที่พักเราในคืนนี้ วิวสุดยอด บริเวณที่พักของเราคืนนี้
อะไรนะไอ้คนเราไปเคาะกระจกถามเขาก็เป็นลูกค้าเหมือนกันแหละ
ที่พัก
เขาคงเซ็งเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เราคนแรกหรอกที่ไปเคาะเรียกเขาอะ
ในโดโลไมต์ วันนี้
เหรอ เอามา
อ่ะแม่กินรสอะไร
ที่นอนสุดยอดวิวสุดยอด
อันนี้ของแม่ใช่ไหม
วิวที่พักเรา
รู้เหมือนกัน
Und wenn sich Arten wie Löffler, Hummer oder Kegelrobbe wieder ausbreiten können, dann sind das gute Nachrichten aus der Nordsee, dieser stürmischen Wildnis im Herzen Europas.